ยาฮูสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Sweet Dance นะคะ ก็วันนี้ก็อัปเดตเหมือนเดิมนะคะ ก็มีกิจกรรมมาใหม่เนาะแล้วกิจกรรมก่อนหน้านี้ใครฟาร์มมาแล้วบ้างเอ่ยพี่ไกจะเสร็จแล้วเด้อ <laughs> แต่แต่แต่เดี๋ยวก่อนก่อนที่จะไปดูกิจในวันนี้นะคะ พี่มีเรื่องดีๆมานำเหนอนะสำหรับใครที่อยากได้ของในเกม อยากฟาร์มของในเกม อยากได้พูดอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่มีเวลาฟาร์ม ติดงงติดงานติดลงติดเรียน หรือว่าขี้เกียจฟาร์มเหมือนพี่นะคะ ก็พี่มีแนวทางมาแนะนำมานำเหนอนะคะ นั่นก็คือให้ทางร้านมิลลี่ช็อปทำให้จ้า ง่ายเนอะง่ายอะแหละ <laughs> ก็จะเป็นชื่อร้าน Millie Shop นะคะ เป็นร้านที่รับทำฟาร์มพวกภูตนะ ภูตตัวเล็กตัวใหญ่ตัวน้อยตัวนิดนะคะ แล้วก็ มีแช่น้ำพุขับนะ แช่น้ำพุขับ ซึ่งบางคนก็อาจจะไม่รู้เนาะว่ามันได้ เอ เอ็กซ์ พี นะคะ โดยที่ไม่ทำอะไรเลยก็นั่งแช่อยู่อย่างนั้นแหละ แต่เราไม่มีเวลาว่าง on ไง ก็เลยต้องให้เขาช่วยไง อืม แล้วก็มี เอ่อเก็บเหรียญซากุระนะ รายละเอียดทักถามได้นะคะ แล้วก็มี เอ่อรับปั๊มตัวไก่นะคะ ตัวไก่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 นะคะ สุดท้ายจะไม่ท้ายสุดนะคะ ก็พี่จะแปะลิงก์เพจเขาไว้ใต้คอมเมนต์นะ สามารถทักไปถามปรึกษาเขาได้นะว่าเออต้องการทำนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยในภายในเกมอะไรงี้เออเขาคุยง่ายๆนะคะ สบายๆนะ โอเคนะคะ ตามนี้เลย โอเคตามนี้นะคะ ก็แวะไปเยี่ยมชมกันได้นะ เดี๋ยวเราจะมาดูกิจกรรมกันนะคะ ว่าวันนี้เขาอัพอะไรกันมาบ้างเนาะ พี่ยังไม่ได้เคยเข้ามาเลยมาเลยนะไม่ยังไม่ได้เข้ามานะคะ วันนี้มาเพิ่งมาล็อกอินทำไมพี่ได้ของจากข้างล่างวะ เดี๋ยวจะบอกว่าขน้อยเป็นหวัดอีกแล้วเจ้าค่ะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน คือพี่มั่นใจว่าพี่ไม่ได้ไปทำอะไรที่แบบ มันจะต้องมาเป็นหวัดอะเข้าใจไหมฝนก็ไม่ได้ตาก อากาศก็ไม่ได้เย็นคือแบบ พี่อยู่แบบธรรมดาพี่มากอะแต่ตื่นมาแล้วเป็นหวัดคือแบบ what the fuck คือแบบอะไรวะ เป็นได้ไงเป็นแบบงงมาก นี่คือกิจกรรมที่เราทำ ใกล้เสร็จแล้วนะคะ เหลือแค่ไลฟ์แล้วก็เล่นกับผู้เล่นนะ ไม่แน่ใจว่า จะวันเอ้ยจะเย็นนี้หรือว่าเป็นวันศุกร์นะคะ ที่จะ stream เกมนี้เพราะว่าไม่รู้ว่าพี่จะไหวหรือเปล่า เพราะว่ากลัวมันแบบ ตอนนี้มันยังแบบอาการมันยังยังทรงตัวอยู่อะถ้าพี่หนักกว่านี้พี่น่าจะแบบ คือร้อนในก็เป็นนะเออ <laughs> คือแบบ ขัดใจมากแม่ อุตส่าห์ได้หูฟังมาใหม่แล้วมาเป็นอะไรเนี่ย เอาหมุนติ้วอีกแล้ว เอ๊ะเครื่องนี้เป็นอีกแล้วอ่ะ พี่ต้อง login ใหม่ มา login ใหม่เรียบร้อยนะคะ เมื่อกี้รู้สึกขึ้นอะไรสักอย่าง ไม่เข้าใจเหมือนกัน อ่า อ๋อ ไอ้นี่เต็มแล้วใช่ไหม พอดีเลยถ้าช่วงนี้ใครที่แบบ จะฟาร์มตัวไก่นะ อืม นะ ก็คือไปไหนละ กดอธิษฐานเนี่ยเต็มหมดแล้ว คือมันเต็มหมดแล้วอะเธอ ถ้าฟาร์มก็คือฟูฟ่องอลองปองแม่งมากแม่ สามารถเอาไปต่อยอดนะ ต่อยอดได้นะ กูจะรีบพูดไปไหนเนี่ย พวกสัตว์เนี่ย คือพอดีเลยอะคือเก็บพูดเสร็จก็เอาพวกนี้ไปอัพแจมแมว ต่อเนื่องกันได้แบบชิลมากแม่ มาประจำวันยังไม่มีอะไรนะคะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าแลกรางวัลคืออะไรก็ตรงนี้นะคะ มันเป็นรหัสแบบที่จีเขาให้มา เออ รบกวนฟังนิดนึงนะคะ <laughs> คือเป็นรหัสที่จีเขาให้มาเขาจะให้มาแล้วแต่ช่วงเวลาที่เขาจะให้มานะคะเราก็มาใส่ตรงนี้ ซึ่งของที่จะได้มันก็แล้วแต่เขาที่เขาจะใส่มาก็คือ แต่ส่วนมากก็จะเป็น เหรียญน้ำพุนั่นแหละ ส่วนมากจะเป็นพวกนั้นนะคะ กิจกรรมก็คือ อันแรกก็คืออันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่เขาอัปเดตเข้ามานะคะ เพิ่มระดับ แบบการ drop ชุดไอราศีให้แบบมัน drop ง่ายขึ้นอะไรงี้ โอเค แล้วก็ มีไข่อีสเตอร์เข้ามานะคะ แล้วก็มีเอ่อ อะไรวะอัพ กิจกรรมอันดับรายสัปดาห์ อืมแล้วก็พูดแสนหวาน พูดแสนหวาน เดี๋ยวเราดูอันนี้ก่อนว่าเราต้องทำอะไร จับพูดสี่ครั้งใช้เหรียญ พูดอธิษฐานใช่ไหม แล้วก็เล่นกับผู้ <gasps> เล่นผู้เล่นห้าคนเลยเหรอ ห้าครั้งเลยเหรอ ก็ได้เยอะ ได้อยู่นะ ไม่ฟรี ไม่ฟรี ไอ้กล่องนี้เราไม่เคยสุ่มได้เลยเว้ย อยากจะได้สักทีจัง ชุดความทรงจำสีชมพู แต่ของผู้ชายเป็นชุดเกาลัดอะ <laughs> ก็งงเหมือนกันว่าชุดเกาลัดชื่ออะไรวะ เออ อยากรู้เหมือนกันเด้อ แต่ก็นะ แต่ก็คงไม่ได้ อุ้ยได้น้อยจังเลยอะครับ อันนี้คือรางวัลที่ อุ้ยสวยเด้อ ทรงผมพระจันทร์สะท้อนนะคะ แล้วก็เป็นชุดนี้ ไอ้ยะ เอิม อืมเออ เป็น เป็นแบบว่า เอิม เป็นชุดไปเที่ยวทะเลแหละเนาะ อืม ทะเลแหละ ดูออก <laughs> เป็นทะเลแหละ ดูออกนะคะ นี่ ซึ่งครั้งก่อนพี่ พี่เพิ่งบ่นไปว่า ไอ้กิจกรรมของไอ้ก่อนหน้านี้ที่มันส่งของขวัญให้เพื่อนยี่สิบอันอะ พี่ทำยังไงถึงจะได้ที่โดยที่จะไม่ต้องใช้เพชรซื้อ ซึ่งมันก็มีกิจกรรมตัวนี้มาคือแบบโคตรจะดีอะครับ ผมจะฟาร์มมาตรงนี้แหละนะ โอเค อืม แล้วก็ล็อกอินสะสมครบห้าวันแล้ว ไม่รู้หลีไม่รู้ไอ้นี่เอาไปทำอะไรนะ อ๋อ วิเอาไปแลกของรางวัลวันที่หก นั่นก็คือ หกตุลาหรอ ก็อาทิตย์หน้า ปะรอกิจกรรมอาทิตย์หน้า เติมเงินรายวันตามนี่ แพ็กสุดคุ้มนะคะ นี่ไงไข่ที่เพิ่งมาใหม่ ราคาเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวขอแวบดูราคาแป๊บนึง ราคาก็หกสิบเอ็ดนอนๆอ่ะนะ อืม <laughs> ราคาก็น่าจะคุ้มตามที่เขาไอ้นั่นแหละ ชุด red black นะคะ red black ก็คือแดงดำมาละ นี่ กางเกง เอาเอาเอาเนาะ แล้วก็มีรองเท้านะคะ มีทรงผม ประมาณนี้ เรียบร้อย กิจกรรมมาแค่นี้ แล้วก็มีเพลงใหม่มาเพิ่มสองเพลงนะคะ เราสามารถดูได้จากตรงนี้ เพลงนี้กับเพลงนี้นะ แล้วก็ไข่ใช่ไหม ใครทักมานะ มีงาบเหมย โอ้ยไม่ใช่ดิ ไม่ได้จะเข้าในนี้ เข้าไปตรงนี้ต่างหากว่า โอ้ยหนอ นี่ไง ไอ้ที่ขี่อยู่นี่คือล็อกอิน เราล็อกอินประจำเดือนนะ นี่คือน้องไข่นะคะ ที่นั่นมา นั่นก็คือนี่ไง ก็สวยอยู่เด้อ ถ้าเอาของพวกนี้ออกไปจะดีมากเลยครับ อืม สวยยั่วๆอยู่นะจ๊ะ จะบอกให้ ของผู้ชายจะเป็นแบบเจ้าชายกบอะ <laughs> เหมือนเจ้าชายกบเลยอะ เหมือนมากแม่ ส่วนชุดในนี้ยังไม่มีมาเพิ่มนะ ยังอยู่ที่เดิมเปล่าวะ เออยังไม่มาเท่าไหร่เด้อ ยังไม่มาแหละ เจ้าชายนี่ว่ะ นี่มันเจ้าชายนี่นา ว้าว มีชุดถอดเสื้อด้วยเหรอ อืม โอเคนะคะ ตามนี้เลย เดี๋ยวนะ พูด เมื่อกี้มันต้องให้ใช้เหรียญอะไร เหรียญพูดหรือเหรียญพูดนะ ลองใช้เหรียญนี้ก่อนแล้วกันนะคะ เพื่อความแบบไม่ประมาทเรา จะต้องมาดูก่อนนะ เพราะว่าถ้าเราไม่ทำเรามันจะเสียไปฟรีๆไม่ใช่ว่ะ เหรียญฟ้า แยกออกก็คือเหรียญฟ้ากับเหรียญแดง นั่นก็คือเหรียญฟ้า ไม่มีสักอันเลยเจ้าค่ะ หมดแล้วเจ้าค่ะ ใช้เพชรซื้อด้วยเจ้าค่ะ ฉันจะหามาจากไหนวะเนี่ย รู้แล้วฉันจะหามาจากไหน โอ้โห ความวางแผนนี่แบบปิ๊งปิ๊งขึ้นมาในหัวเลยครับ แล้วจะหามาจากไอ้นี่ไงล่ะ <laughs> วันนี้ต้องทำเอายังไม่เสร็จอ่ะเธอ ตั้งสิบห้าใบอยู่นะ สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบห้าเฮ้ย มันคีบได้อันหนึ่งนี่ว่า ทำให้เสร็จวันนี้ได้นะคะ จัดไป ฉันรู้แล้วว่าฉันจะเอามาจากตรงนี้แหละนะ อืม เออ มันทำไม่ครบก็ได้นี่นา เออว่ะ ก็ได้นี่ว่ะ เข้าเมืองพูดกันเถอะเรา <laughs> มีความแหลก นะคะ ถ้าเปิดนี่ ตอนนี้พูดที่เรามีอยู่ก็ เดี๋ยวเราว่าเราจะอัพอัปปาก้า ตอนแรกว่าจะอัพฮานะจังนะคะ แต่ว่าคิดไปคิดมา ครั้งที่แล้วเรามีฮานะจังแล้วนะคะ เรามีม้าแบบม้ายูนิคอร์นแล้วนะ มันก็อลังอยู่แหละ แต่แบบ ลองน้องอัปปาก้าดูนะ รอบนี้จะลองดูน้องอัปปาก้าดู ก็คือ จะต้องสังเวย แต่น้องคนนี้ต้องเก็บไว้นะคะ ต้องเก็บไว้เพราะน้องหายากมาก <laughs> น้องจะได้แค่เฉพาะว่าเราอัพเลเวลนะคะ เพราะฉะนั้นเก็บน้องไว้อย่าห้ามใช้น้องไปอัพคนอื่นนะยะ เพราะน้องสามารถใช้แปลงร่างได้นะคะ รวมร่างสิ ใช่ปะเออ รวมร่างมันจะได้ชุดแบบชุดบันนี่น่ารักน่ารักนะคะโอ้ยอย่างสวยเลยอย่างเงี้ย การฟักไข่เดี๋ยวมาสุ่มไข่กันดีกว่า แรก เฮ้ยน้องอัลปาก้าหกสิบ เดี๋ยวมีแล้วเหอะ จะแลกทำไมล่ะฮัลโหล เอ่อ พวกแลกกระดิ่งเมื่อกี้แนะนำให้ แนะนำให้แลกตัว พวกแบบแร่ๆไว้นะคะ เรามั่นใจว่าเราอยากได้ตัวนี้ก็แลกพวกนั้นแหละ เออเหอะน้ำตาจะไหลกล่องไม่มาสักกล่อง นี่อย่างเช่นพวกนี้ก็หายากอยู่ ซึ่งทางร้านเขาก็รับทำด้วยนะคะ <laughs> อีกแล้ว อย่างที่นะ แล้วกันนะ โอเค เอ้า เมื่อกี้ยังไม่ได้แลกเลย จบละ มัวแต่พูดฮัลโหล อดจ้า รีเฟรชไปตั้งสองรอบ อย่าหาทำเด้อ โอเค ตามนี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็จะอัปเดตมาเพียงเท่านี้นะ กิจกรรมก็ฟาร์มกันแบบจุๆเลยนะคะ จังหวะนี้ พี่ก็จะไปฟาร์มทำภารกิจไอ้นี่แหละ กิจไอ้อันเดิมนี่แหละให้เสร็จก่อนนะคะ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ อันเหมือนเดิม แล้วแพ็กสุดคุ้มล่ะเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แพ็กสุดคุ้ม เฮ้ย แพ็กสุดคุ้มก็มาใหม่นี่นะ อย่างละสามสิบห้าบาทนะคะ สามสิบห้าหรือสามสิบสามวะ ดูใหม่ แพ็คละสามสิบสามบาทนะคะ ก็คือ ได้อันนี้ ไข่อีสเตอร์โลกดอกไม้ แล้วก็ซัมเมอร์มาใหม่นะคะ แล้วก็ดาวเพชรนะ เดี๋ยว ดาวเพชรนี่มันคุ้มหรอถามจริง ไม่คุ้มนะสำหรับเรานะ ถ้ามันเป็นแบบเหรียญสุ่มพวกอย่างอื่น น่าจะคุ้มกว่า เพราะดาวเพชรเราเราเก็บได้ เก็บได้ทุกวันในกิจกรรมไม่นี่อยู่แล้วนะ กิจกรรมของ quest active น่ะ นี่ ได้ปะอืม มันก็ได้อยู่นะ แต่ก็อย่างว่าเลือกเอาเองนะคะ ว่าตัวไหนจะคุ้มสำหรับตัวเองนะ เย้ รอนานใช่ไหม โทษทีนะคะ ทุกคนที่รอนานที่ให้รอนานนะพอดีหูฟังพังนะคะ แล้วก็นะนั่นแหละ หลักๆคือหูฟังพังนั่นแหละ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย